แบ่งเป็น สาม ด้านนะครับ ถ้าด้านเงินฝากก็เกี่ยวกับเงินฝาก Step Up Exclusive ห้าสิบแปด ซึ่งให้ดอกเบี้ยสูงสูงถึง สิบห้าจุดแปด เป็นระยะเวลาการฝาก หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วัน เมื่อครบกำหนด ดอกเบี้ยเฉลี่ยก็เป็นร้อยละ สาม ต่อปี ตามขั้นบันไดที่จะฝาก เงินฝากเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของสลากมั่งมีทวีโชค ครบกำหนด หนึ่ง ปีที่จะได้ดอกเบี้ยร้อยละจุดสองห้าต่อปี รับรางวัลทุกเดือนรางวัลที่หนึ่งก็ สิบ ล้านบาททุกเดือนนะครับ ผลิตภัณฑ์ด้านสินเชื่อนะครับ ก็เป็นสินเชื่อที่เป็น บี ซี จี โมเดล เป็นสินเชื่อที่อนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สินเชื่อพลังงานสะอาดปลอดภัย อาหารปลอดภัย พวกนี้ก็จะมีสินเชื่อที่เป็นดอกเบี้ยถูกร้อยละสี่ต่อปี แล้วก็สินเชื่อที่เป็นชุมชนสร้างไทย ชุมชนสินเชื่อเสริมแกร่ง เอส เอ็ม อี สินเชื่อนวัตกรรมดีมีเงินทุนเนี่ยก็เชิญชวนใช้บริการทางด้านสินเชื่อได้ที่ธกส.ทุกสาขา หรือถ้ามาในงานนี้ก็เชิญลงทะเบียนไว้ด้านการประกันภัยประกันชีวิต ก็จะเป็นเงินฝากสงเคราะห์ชีวิตของธกส.เป็นเงินฝากมอบรักเพิ่มรักให้ความคุ้มครองเป็นอุบัติเหตุ หรือว่าคุ้มครองเป็นรายวันรายเดือน แล้วก็มีชดเชยค่ารักษาพยาบาลได้ด้วย ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่คล้ายๆกับ ประกันชีวิตประกันภัยนะครับ นี่ก็เป็นสามผลิตภัณฑ์หลักๆของธนาคารนะครับ